เอ้ย yo what's up กลับเข้าสู่ Channel BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้อัดต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นเลสไปเลยนะฮะ โดยคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเจ้า Cindy สักหน่อยนะครับ Legend อีกหนึ่งตัวที่มีความ OP ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าสกิลกระโดดของเขาเนี่ย เมื่อโจมตีโดนศัตรูแล้วก็สามารถรี cooldown ได้ใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสกิลหลักในการโกงของตัวนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ patch ต่อไปก็จะโดน nerf แล้วฮะ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะถูกจับมาเล่นกันน้อยลงนะครับ สำหรับใครที่เล่น Cindy กันอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมจะเอาตัวนี้ไปลองเล่นกันหน่อยนะฮะว่ามันจะโกงกันแค่ไหนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราเข้ามาสู่โหมด team deathmatch กันบ้างนะฮะ ใคร kill ได้เยอะกว่าทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โดดโจมตีไปดิตัวนี้ และตัวอะไรวะเนี่ย ละฮุกมาแบบนี้ก็สวยดีครับ พุ่งไปดีครับ แล้วก็ต่อด้วยสกิลหนึ่งฮะ โอ้โห โดนแล้วฮะ ต้องอยู่ห่างๆฮุกหน่อยวะ โดดไปดีไม่โดนว่ะ พุ่งไปแล้วไม่โดนอีกแล้วครับ เจอฮุกยิงกลับนะฮะ โอ้โห สกอร์ตอนนี้ 3-0 เลยเหรอ มาเอาใหม่ครับ โดดไปดิ โอ้โห โดน ulti เลยอะ ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ โดดมาด้วยครับ โดนอีกแล้วฮะ อัดสกิลไปก่อนครับ แล้วเก็บของมา พุ่งไปดีครับ นี่โดนฮะ แบ็คไอตัวแมวนี่มันไม่ตายสักทีว่ะ โดนผมกระโดดถีบไป 2-3 รอบแล้วเนี่ย โอ้สกอร์เราตามอยู่นะฮะตอนนี้ ไอ้ฮุกนี่มันตัดจังหวะเราตลอดเลยนะฮะ โดดไปดีครับ โดนแล้วฮะ ไม่โดนนะฮะ ตายไปได้ก็ดีแล้ว อ้าวมีกำแพงมากั้นอีกอ่ะ โดดไปดิ โดดไปดิ เก็บเลือดหน่อยฮะ มันจะตายกัน 2-3 ตัวแล้วเนี่ย เอ้ย เจออย่างนี้ไม่สวยเลยพวก โดดไปไม่โดนอีกแล้วครับ แล้วหันกลับมาก็โดนเลยฮะ โดดไปดิ โอ้โห ไม่โดนนะฮะ เฮ้ย ทีมเราเสียเปรียบว่ะเหลือตัวเดียวแล้ว เพื่อนจะตายแล้ว ไม่น่ารอดครับ โอเค <laughs> ไม่รอดจริงๆด้วยนะฮะ เจอฮุกตัดเกมตลอดเลยครับ ทีมเราไม่มีตัวเข้าไปล้วงด้วยนะฮะ ผมก็โดดไปสกิลว่าวบ่อยเหลือเกิน สำหรับใครที่เล่นแพ้นะครับ มันก็จะเจอแต้มติดลบประมาณนี้นะฮะ แต่ก็ไม่มากนะ อ่ะ มาเริ่มกันใหม่ครับ เมื่อกี้เกมแรกของ Cindy นะฮะ ฟอร์มยังไม่มา ฝีมือยังไม่มี โอ้โห มันเอาผมเลยว่ะ โดดมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ นี่ แลกกันไปดิ โดดไปดิ พุ่งไปดิครับ โดนฮะ โดนดีครับ โดนดีครับ และโดนดีครับ ultimate ไปดอกนี้ฮะโอ้โหเลสมันมาฮะ พุ่งไปดิ มันหายตัวแล้วครับถอยก่อน นี่หวดไป นี่โอ้โหไม่โดนว่ะ อ้าวเข้าไปโดน ultimate เฉย โดดไปดีครับ โดดไปดีครับ โอ้โหเกือบครับผมจะตายแล้วเนี่ยโอเคมันเลงผมอยู่นานแล้วไอ้ตัวนี้นะฮะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเกิดใหม่มาพวก ทีมเรานำครับตอนนี้โดดไปดี อ่ะ ซินดี้นะครับ เฮ้ยทำไมโดนบ่อยจังวะเนี่ย เฮ้ยผมโดนบ่อยจังวะ ไม่ไหวแล้วต้องอัด ultimate ไปก่อนไม่โดนใครเลยวะ ไม่โดนใครเลยวะ เตะไปดีพวก โอ้โหโจมตีช้ากว่า ไอตัวนี้นะฮะ เตะไปดีครับแล้วหวดไปฮะโอ้โห3ตัวเลยเหรอพวก มันเยอะไปแล้วไหมพวก เยอะไปแล้วไหมพวกเยอะไปแล้วไหมพวก ultimate ไปดีพวก นี่ลอยไปฮะ โดดไปดิ โดดไปดีครับ ปีเตอร์เหรอฮะโอ้โหมันเล็งผมอีกแล้วอ่ะ เก็บเลือดก่อนฮะ โดนไปดีและ ultimate ครับโดนใครวะเนี่ย โดดไปดีครับไม่โดนอีกแล้วฮะ เฮ้ยเลนมันจะเข้าหลังว่ะ ตายดีครับ โดนอะไรพวกทำอะไรพวก โดดไปดีพวก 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 โอ้โหโดน ultimate ครับ เฮ้ยตัวเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาหน่อยพวก โอ้โหตัวต่อตัวแล้วฮะตอนนี้ นี่หวดไปดี โอเค เรียบร้อยนะครับผม อ่ะเสมอเหรอ เฮ้ยนึกว่าจะชนะแล้วเนี่ย โอ้โหเหลือตัวเดียวเองอะเมื่อกี้นะฮะยังไงวันนี้เล่นซินดี้ยังไม่ชนะเลยนะครับเมื่อกี้ก็เกือบชนะไปนะฮะโอ้โหฝั่งเขามีซินดี้ถึง2ตัวเลยนะ เอาฮุกก่อนเอาฮุกก่อนพวก เอาฮุกก่อนดิพวก เตะไปดิพวก เตะไปดิพวกฮุกทำอะไรพวก โอ้โหโดนแล้วฮะ เฮ้ยข้างบนเดือดว่ะ เล่นเพื่อนเราเหรอ โดนดิพวก โดนดิพวก โดนดิพวกจัดไป โอเคทีมเราได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ ultimate ไปโดนเต็มๆฮะ นี่ smash ออกไปครับโอ้โห ultimate เข้ามาอย่างนี้ไม่สวยนะพวก นี่กระเด็นคู่ไปเลย เก็บเลือดก่อนฮะ ulti อัดไปครับกระโดดหลบได้ว่ะ เตะไปดิ เตะไปดิโดน ulti อีกแล้วฮะ โอ้โหลอยลอยลอย เตะออกไปครับ เข้ามาก็เตะออกไปฮะ เตะมันออกไป เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน เก็บเลือดกันฮะ เฮ้ยเลือดใหญ่เลือดใหญ่ นี่อัด ultimate ไปโดนสอง เตะไปดีครับ Cindy อีกตัวหนึ่ง ไปไหนเนี่ยพวกมัน เตะเราอ่ะ ไม่สวยนะพวกอย่างนี้โอ้ยเจอเรดยิงกลับครับตอนนี้สกอร์เรานำอยู่5-2แล้วนะฮะ เฮ้ยของมันจะตายหลายตัวแล้วเนี่ยนี่โดนไป หนีโดนไปพวกหนีโดนไปพวก มัน เอายังไงฮะ เตะไปดีพวก โหมันเก็บเลือดน่ะ เฮ้ยเจอฮุกยิงแล้วอ่ะ สกัดดาวรุ่งก่อนดิ สกัดดาวรุ่งก่อนดิ ultimate ไปดิ เดี๋ยวต้องเอาไอ้ฮุกนี้แหละ มันโดดหนีเลยว่ะ หนีสวยครับเตะมันออกไป เลือดไปไหนหมดเลย เตะไปดิ เตะไปดิ smash ultimate ไม่โดนเตะไปดีครับเตะไปดีครับโอเคชนะเรียบร้อยให้มันชุลมุนกันจังวะโอ้โหผมได้ MVP ด้วยเหรอ ที่ผมไม่รู้เลยนะว่าเตะใครออกกระเด็นออกจากด่านไปมั่งเนี่ยมั่วแล้วได้ MVP เฉยนะครับไอโย what's up ดนตรีมันฮิปฮอปเหลือเกินนะฮะเข้ามาแล้วกับซินดี้ในเกมนี้ผมจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับ โอเคเราจะคว้าชัยชนะมาให้จงได้ครับเกมนี้นะฮะ ซินดี้มีทุกเกมเลยว่ะ เตะไปดิ โอ้โหโดน เอ้ย เตะออกไปดิ นี่ นี่เอามา เตะออกไปครับแล้วก็ ulti ครับ smash ออกไป ไม่โดนหรอกพวก เตะออกไปครับโอ้โหโดน ultimate เฉยเลยฮะ มันสวนมานะฮะ ตายดิครับไคเซอร์เอ๋ย โอ้โหมันชุลมุนมากเลยตรงนั้นนะฮะ อ้าวมาโดนระเบิดเฉยเลยอะ โดนแล้วฮะ นี่ไม่โดนนะครับ ไคเซอร์มันใช้ ultimate อยู่นะฮะ พุ่งไปดีครับ ultimate อัดหน้าไป3ตัวครับ กระเด็นลอยไปไหนเนี่ย โอ้โหช็อตเมื่อกี้สวยนะครับ ultimate โดน3ตัวเลยนะ อย่างนี้ไม่สวยแล้วพวกเตะกันรัวๆพวก นี่บึ้มเข้าไป โอ้โหมันหวนครับ ฮุกมาแต่ไกล เก็บเลือดก่อนฮะ นี่ต่อยกลับไป โดนไกเซอร์ ultimate นะครับ เตะไปดีครับ เฮ้ยโดนระเบิดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย ultimate ไม่โดนว่ะ เตะออกไปฮะ
Wanna go one more time? Don't mess with me. Ready for a world of hurt.
เตะออกไปดิ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เตะรัวแล้วว่ะ เตะรัวแล้วเหรอเตะรัวแล้วเหรอ ultimate ไปไหนวะ เตะออกไปอ้าว โอ้โหเสียสกอร์ฟรีเลยอะเมื่อกี้ อุตส่าห์รักษาสกอร์มานะครับ เตะออกไปฮะ นี่ นี่สวยครับ มา เอาระเบิดไปดิ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะพวก ยังไงเนี่ยแพ้อีกแล้วโอ้พระเจ้าจอร์จแล้วผมเล่นซินดี้ในด่านนี้เล่นไม่ค่อยออกว่ะเดี๋ยวผมไปลองเล่นยึดดินแดนดูสักทีนะฮะ ยังไงสักก็การที่จะชนะฝ่ายตรงข้ามด้วยก็ต้องมีทีมที่ดีเหมือนกันนะครับกระโดดไปก่อนไม่โดนใครเลยฮะ พุ่งไปแล้วไม่โดนใครเลยฮะ มันหลบอะไรอย่างนี้วะเนี่ย เตะไปดิครับ เข้าไปโดนดาบเลยอ่ะนี่ออกไป ออกไปดิ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ โดดก่อนมันกระตุกอ่ะ ไม่โดนว่ะไปเอาเลือดก่อนครับเอาเลือดก่อน เก็บไม่โดนเลย โอเคได้เลือดใหญ่มาฮะอันนี้มีหลอดเล็กอันหนึ่งนะฮะ เตะออกไปฮะโอ้โห นี่ นี่ รัวรัวครับผมกระโดดรัวๆนะฮะ โอ้โหโดนเลสครับ แน่ของเขายึดไป2ทีแล้วฮะ ยังไงเนี่ยเกมนี้จะไหวหรือเปล่าครับ จัดไปเอาใหม่ หนีหวดไปดิโอ้โหเลสมัน ไม่สวยนะพวกนี้ เตะไปฮะ
World of Hurt. Wanna go
ไม่โดนอีก
time?
เก็บเลือดก่อน โอเค น่าจะยึดได้กลับมาสักทีนะฮะ เตะออกไปครับ รอดูฮะรอดูฮะ มันกระตุกว่ะ ปัญหาที่เจอตอนนี้คือเกมมันกระตุกนะฮะ เตะออกไปครับ
World of Hurt.
นี่ โดนหวดออกมาเฉยเลยอะ คือเครื่องของผมมันกระตุกเห็นไหมฮะ โอเคเรายึดกลับมาได้ครับ2-2แล้วนะ เตะออกไปฮะ นี่3ตัวรวดโอ้โหเจออัลติเมทฮะ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะพวก ไอตัวนั้นจะตายนะอีกทีเดียวเนี่ย โอ้โหผมเนี่ยอีกทีเดียว <laughs> นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพวกสับไปมาสเตอร์แคทสุดยอดมากนาย กระตุกอีกแล้วครับเก็บ item ไม่โดน อ้าว เฮ้ย ping ขึ้นครับ ping ขึ้นนะฮะ ถอยออกมาก่อนดิอย่าเพิ่งไป กระโดดไป กระโดดไป โอ้โหจัดรัวเลยว่ะ ไม่โดนใครเลยฮะ เตะไปดิ เตะออกไปฮะ เตะออกไปไปไหนเนี่ย ถอยถอยถอย สับออกไป โดน ultimate ปีเตอร์เข้าไปนะครับจบเลย เนี่ยเกมมันมีกระตุกอยู่อะ เล่นยากหน่อยนะครับบางทีเรากดจังหวะสวยแล้วแต่ว่านั่นไง มันกระตุกนะฮะนี่หวดไปก่อน โอเคสวยครับปีเตอร์ เตะออกไปดีไม่ดูนะ ชนะเรียบร้อยครับผมมั่วๆไปนะ <laughs> เกมมันกระตุกนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นยังไงนะครับยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะฮะจากที่ผมดูแล้วแล้วก็บางที ping มันก็จะดีดขึ้นมาด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะฮะโอเคครับสำหรับ Cindy อีกหนึ่ง legend ที่เป็นตัวโกงในตอนนี้นะครับและก็ที่สำคัญก็จะโดน nerf ในวันที่ 23 นี้แล้วนะครับจากที่ผมเล่นไปนะฮะผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์มันตอนนี้ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับปัญหาที่ผมเจอนะฮะมันจะมี 1 ping ดีดนะครับ2ก็คือเล่นๆอยู่กระตุกนะฮะ3เล่นๆอยู่เนี่ยบางทีมันกระตุกจนกระทั่งว่าเราไม่สามารถบังคับตัวได้มันจะอยู่เฉยๆเป็นเป้านิ่งให้ศัตรูโจมตีนะฮะประมาณนี้เลยนะยังไงก็ต้องรอทีมงานเขาพัฒนาอัปเดตกันต่อไปนะครับผมทุกคนเห็นไหมฮะว่า Cindy เนี่ยเป็นตัวที่โกงเพราะว่า skill มันจะรี cooldown เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูโดนนะครับผมรีเรื่อยๆเลยนะ patch ต่อไปก็จะทำให้ cooldown มันเพิ่มยิ่งขึ้นครับผมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ คัด